ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว อย่าหลงเชื่อแอบอ้างเป็น AOC 1441 สืบสวนเส้นทางการเงิน AOC 1441 เป็นศูนย์ One Stop Service จัดตั้งโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อแก้ปัญหาการหลอกลวงทางออนไลน์สำหรับประชาชน มีการจัดตั้งวอร์รูมเพื่อดำเนินการด้านคดีให้กับประชาชนแบบเร่งด่วน ซึ่งได้มีผู้ไม่หวังดีแอบอ้างใช้ชื่อ AOC 1441 ในการสร้างเพจ Facebook หรือ Line Official ปลอม เพื่อหลอกลวงประชาชน ปัจจุบันนี้ศูนย์ AOC 1441 มีช่องทางติดต่อเดียวเท่านั้นคือ สายด่วน 1441 โดยสามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีเพจ Facebook หรือ Line Official เป็นช่องทางการติดต่อแต่อย่างใด ศูนย์ AOC มีเป้าหมายการจัดตั้งเพื่อ 1. ระงับหรืออายัดบัญชีของคนร้ายให้แก่ผู้เสียหายที่ถูกหลอกได้ทันทีใน 1 ชั่วโมง 2. ติดตามสถานการณ์แก้ไขปัญหาให้ผู้เสียหายทุกขั้นตอนได้ทันที 3. เร่งการติดตามการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหาย 4. เพิ่มประสิทธิภาพการจับกุมดำเนินคดีและการขยายผลคดี หากประชาชนท่านใดตกเป็นเหยื่อโจรออนไลน์ สามารถแจ้งความผ่านระบบรับแจ้งความออนไลน์ เฉพาะคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่เว็บไซต์นี้เท่านั้น www.thaipoliceonline.go.th หากมีข้อสงสัยสามารถโทรปรึกษาสายด่วน 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง